ครับกลับเข้าสู่ช่วง เค เอส Investment Academy ครับ
ครับผมหรือช่วงกระดานดำ
วันนี้
อ่า
มีเรื่องสำคัญอยากจะมาสอนนะครับ
ครับผมเพราะอึดอัดเหลือเกินนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมดอกเบี้ยลง
อ่าฮะ อืม
ปรากฏว่าดอกเบี้ยอ้างอิงนะคืออาร์
ครับ
พี หนึ่งวันของบ้านเราลงทำไมเงินบาทเราไม่อ่อนค่า
นโยบาย อ่า
มาดูวิธีการนะครับว่าถ้าดูดอกเบี้ยลงเนี่ย
ครับ
หรือว่าขึ้นเนี่ย
อืม
ทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนคือเงินบาทเราจะเป็นอย่างไรอ่ะไปพบกับช่วงกระดานดำมาเลยครับ
ครับใช่ครับ ครับ วันนี้วันนี้เราจะสอนเรื่องอะไร
ครับ ฮะเรื่องดอกเบี้ยดอกเบี้ย
นะครับเรื่อง เรื่องดอกเบี้ยเผอิญเนี่ยมันจะมีดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับเขาเรียกว่า
<laughs> อ่าฮะ อ่า อ่า
nominal rate
อ่านี่คือดอกเบี้ยนโยบายนะ
ที่เราให้บอกว่าเราจะมาสอนเนี่ย nominal rate กับ
อ่า อ่า
real rate
อ่าฮะ
nominal rate
อ่า rate คือ
rate
rate คืออัตราแลกเปลี่ยนเอ้ยอัตราอัตราดอกเบี้ย
อัตราไม่ใช่อัตราดอกเบี้ยโอ้คุณต้นเนี่ย rating
<laughs> อ่าฮะครับผม
<laughs> nominal rate
อืม
แปลภาษาไทยว่า
ดอกเบี้ยปกติ ใช่ป่ะ
อ่าเอออัตราดอกเบี้ยเขาเขาจริงๆแปลเป็นไทยเป็นอย่างนี้นะคุณต้น
อ่า อ่า
แปลแล้วยากมากเลยนะ
อ่าดอกเบี้ย
อัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงิน
มา ที่เป็นตัวเงินอ่าเป็นตัวเงิน
งงไหม ที่แท้จริง
ที่แท้จริง
อ่ายาวมากเลย
ตัวจริงอ่าฮะก็คือเพราะบ้านเราคือ
ไม่เขียนละ
อาร์ พี ที่เอาอ้างอิงอยู่ใช่ไหม
อ่า ไม่ไม่ไม่อ่าใช่คราวนี้อันที่สองคืออัตราดอกเบี้ย
อ่าฮะ อ่า
ที่แท้จริง
อ่า
ใช่ไหมที่แท้จริง
อันนั้นเป็นตัวเงิน
อ่า
nominal คือตัวเงิน
อ่าฮะ
real rate คือที่แท้จริง
ที่แท้จริง
อ่าต่างกันยังไงต่างกันยังไง
คำถามว่า แล้วมันอ่าแล้วมันมาได้ยังไงคราวนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าอ่ะ real rate
อืม ฮะ ฮะ
ถ้าเราจะต้องการหา real rate
อ่าฮะสูตรสูตร
อ่า
จำสูตรไว้
rate ที่แท้จริงเอางี้แล้วกันคุณต้น real rate จะเท่ากับ
ฮะ
nominal rate
อ่าคือตัวบน
อ่าฮะ
อ่าตัวบน
ลบด้วยเงินเฟ้อ
ลบด้วยเงินเฟ้ออ๋อต้องเอาเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่าแค่เงินเฟ้อ
อ่าทำไมคุณ ทำไมคุณเขียนเงินพูดเงินเฟ้อทำไมเขียน inflation อ่ะ
เอางี้เอาเงินเฟ้อก็ได้
เงิน
เอาเงินเฟ้อก็ได้
อ่าสมาธิดี
อ่ะ
อ่าเงินเฟ้อได้เข้าใจตรงกัน
อ้าวต้องบอกนิดนึงเอางี้เอางี้เอางี้นะกันอธิบายง่ายๆ
อ่า อืม
nominal rate เนี่ยคือเงินอัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวจริงที่เป็นเงินจริงๆนั่นหมายถึงว่าสมมุติผมให้ผมได้เงินฝากธนาคารมาคุณต้น
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ผมเงินฝากธนาคารผมได้มา สามเปอร์เซ็นต์
สมมติสมมตินะอ่าสามเปอร์เซ็นต์
สมมุตินะ เงินฝากธนาคารผมได้มา สามเปอร์เซ็นต์
ครับผมอืม
ถามว่าเราได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ จริงหรือหรือ
อ่าฮะ
ถูกป่ะ
ต่อปีไม่ได้ต่อปีนะ
คือคือเหมือนเราได้ สามเปอร์เซ็นต์ จริงคือร้อยบาทเราก็พอสิ้นปีปุ๊บเราก็ได้สามบาทซึ่งก็
อ่าฮะ ไอ้เงินก็เงินมันได้ไง
ก็มันได้จริงๆอ่ะ
เนี่ยเงินมันได้อ่าได้เงินจริงๆคือ
อ่าก็นี่ไง คืออัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินจริงๆไงที่เป็นตัวเงินลืมไป
อ่า
ที่เป็นตัวเงินจริงๆ
ครับผม
ก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
อืม
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีความสามารถในการใช้จ่าย
อ่า
เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์
เพราะราคาสินค้ามันสูงขึ้น
ใช่
อัตราเงินเฟ้อมันสูงขึ้นเหมือนคุณเอาเงินคุณมีค่าน้อยลงคล้ายๆงั้นอ่า
อืม ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาเลยถือว่า
เราก็เลยเอามาลบอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เขาเลยเราต้องมาลบเงินเฟ้อเช่นเงินเช่นเงินเฟ้อคือ
อ่าอธิบายง่ายๆนะเพราะจริงแล้วสูตรทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าใช้ความรู้สึกใช้ความเข้าใจอ่า
อ่า ถูก ความรู้สึกอ่ะเช่น inflation บอก สองเปอร์เซ็นต์ เพราะ real rate จะเหลือแค่
อ๋อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อแต่ถ้าสามเท่ากัน
เห็นไหม ก็ศูนย์
เงินเฟ้อเงินเฟ้อมันเหลือศูนย์เหลือเป็นหนึ่ง
อ่าเงินเราไม่เพิ่มค่าเลย
อ่า
นี่เงินเราเพิ่มค่าเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่อย่างน้อยก็ชนะ
เงินเฟ้ออ่าฮะ
เงินเฟ้อเห็นไหมที่เขาพูดกันตรงนี้ นี่คือนี่คือ
อ่า
real rate
อ่าฮะ
นี่คือ real rate ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับผมอืม
เวลาเราดูเนี่ย เวลาเราดูดอกเบี้ยเนี่ย เราดู nominal rate ไม่ได้
อืม อืม
เพราะเวลานักลงทุนเขามาลงทุนเนี่ย
ครับ
เขาจะดูเรื่อง real rate เป็นหลัก
อืม
ถ้า real rate คุณสูง
ครับ
เทียบกับประเทศอื่น
อ่าฮะ
เขาก็จะเข้าไปลงทุนประเทศคุณ
อ๋อคือไหลเข้ามาฝากไหลเข้ามาซื้อตราสารหนี้อ่าฮะ
อ่า ใช่ เพราะเขาถือว่าเขาได้เปรียบ เพราะว่าเขาได้
อ่า
real rate ที่สูง
ครับผม
แต่ถ้าคุณมี nominal rate สูง
อ่าฮะ
เช่นคุณมี หกเปอร์เซ็นต์ เลยเอ้าประเทศนี้มี
ครับอ่าฮะ
nominal rate ก็คือจ่ายดอกเบี้ยกัน หกเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะบางประเทศก็มีนะ
แต่ปรากฏเงินเฟ้อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะก็ดอกเบี้ยเขาก็เลยพยายามขึ้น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 ไปเรื่อยๆเออ
อ่ะ เออ มันก็จะกลายว่าเขามี real rate แค่เขาติดลบ
ติดลบ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เขาก็จะมาลงทุนเราอยู่ดี
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะได้ดอกเบี้ยในประเทศนี้
อ่า น้อยก็ตาม
หกเปอร์เซ็นต์นี่แค่สาม
อันนี้แค่สามเองนะ อ่าฮะ
อ่ะเห็นไหมมันมันเกิดความมันเกิดความแปลก
ครับผม
เกิดขึ้นระหว่างคำว่า rate nominal กับ
อืม
real rate ที่แท้จริง
อืมฮึ
คราวนี้ของประเทศไทยคุณต้นประเทศไทยมันเกิดเคสนี้ขึ้นมา
อืม ครับผม
ก็คือ nominal rate ตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณเอา
อ่า
สองเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
หนึ่งจุดเจ็ดห้า
ง่ายๆ เพราะนี่คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเอา สองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
แล้วกัน
ครับผม
nominal rate ก็คือดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม อืม
ตอนนี้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แต่เผอิญเนี่ยเผอิญ
เอ่อประเทศอื่นเขาประเทศอื่นเขาห้าหกเจ็ดก็มี
อ่าก็ดูเอ๊ะดูเหมือนว่าของไทยเราดูดูน้อยอ่ะของ
อ่า อืม มันอ่าไม่ค่อยน่าสนใจ
ของประเทศอื่น หกห้าอะไรเงี้ยดูดูเอ๊ะไม่น่าสนใจแต่จริงๆแล้วเผอิญคุณต้น
ครับ อืม ครับ ฮะเงินเฟ้อเรา
เงินเฟ้อเราดันติดลบ
อ่าฮะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีติดลบเดี๋ยว
มีติดลบไงก็คือเงินฝืด
หรืออ่า เงินฝืดอ่าอ่า
อ่ะ กลายเป็นว่าลบ
อ่าสมมตินะลบนะ
แล้วเงินเฟ้อมันเป็ดมันติดลบอีกอ่ะลบด้วยลบ
สมมติ ลบสมมติลบหนึ่ง
อ่ะลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สมมตินะสมมติสมมติอ่า
อ่า
ก็เป็นสองลบลบหนึ่งอ่า
สองลบลบหนึ่ง ก็เป็นสอง
เคยเรียนไหมเคยเรียนคณิตศาสตร์ไหม
ลบเจอลบเป็นบวก
<laughs>
เฮ้ยผมเออผมยังไม่เข้าใจเลยทำไมลบเป็นลบเป็นบวก
เออไม่เข้าใจมันคือต้องต้องต้องตีเส้นไงแล้วก็อ่าลบต้องลบไปสองลบมาอีกทีก็ต้องไปเนี่ยแล้วก็
ลบ อ่า แต่แต่คุณแต่ถ้าอธิบายกันโดยทฤษฎี
อ่าฮะ
ถ้าเราอธิบายโดยทฤษฎีนะท่านผู้ชมมันก็จะแค่ง่ายๆก็คือว่า ถ้าคุณได้ ได้ nominal rate ก็คือที่เป็นตัวเงินได้มา
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
แต่ราคาสินค้ามันลดลงเพราะฉะนั้นความสามารถในการบริโภคของคุณเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มแค่
อ่า ครับผม
สองเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มขึ้นมาถึง
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์เพราะราคาสินค้าอ่า
สามเปอร์เซ็นต์ก็คือราคาลดลงอ่าทันที
ก็จะได้เป็นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สังเกตไหมครับว่าคุณได้
อ่าฮะ
สองเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ real rate คุณเนี่ยจริงๆคือ สามเปอร์เซ็นต์ บ้านเราเป็นแบบนี้ไงคุณต้น
อ๋อ ครับผม
ก็คือ real rate มันสูงกว่า
อ่าฮะ
nominal rate
คือดูคล้ายๆกับว่าบางประเทศอ่ะ
อืม
ใกล้ๆบ้านเราฟิลิปปินส์มาเลยบางทีก็ห้า
nominal rate ที่สูงกว่า
เจ็ดหกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันก็พอๆกันเร็วเลทเท่าๆกัน
น่ะ นั่นใช่เพราะนั่นคือ nominal rate แต่พอเป็น
อืม ครับผม
real rate ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าของเราสูงกว่า
งั้นแสดงว่าถ้าเราจะวิเคราะห์ว่านักลงทุนต่างประเทศจะเอาเงินเข้ามาฝากเราหรือเข้ามาซื้อตราสารหนี้ในบ้านเราให้ดูสองตัวถูกไหม
อืม ใช่ อ่ะถูก
ดูดู nominal rate
อ่าฮะ
แล้วก็ดูตัว inflation
อ่าถ้า real rate ออกมาสูง
อ่า อืม
ก็เงินถึงได้แข็งไงนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเงินบาทถึงได้แข็ง
อ๋อ อ๋อ
พอเงินบาทแข็งปุ๊บถ้าคุณอยากจะให้เงินบาทอ่อนคุณต้องทำไงฮะ
อ่า อ่าอ่าก็ต้องลดดอกเบี้ย
ต้องลดดอกเบี้ยฮะเพื่อให้ real rate มันลง
อ่าฮะ ไม่ลดดอกเบี้ยก็ขึ้นเงินเฟ้อ อาทำได้สองอย่างไงนี่สูตรมันคืออย่างนี้ไง <chuckles>
ขึ้นอ่ะ อ่าขึ้นเงินเฟ้อก็ต้องพยายามไปดันให้ราคาสินค้าขึ้นไง
เออแต่พอดีราคาน้ำมันมันลงมาด้วยเอออะ
อ่า มันลงเออมันช่วยไม่ได้ไงมันช่วยไม่ได้ก็เลยต้องพยายามต้องลดดอกเบี้ยตรงนี้ลงเพื่อ
ฮะ อาอะฮะ
ตรงนี้
อ๋อคือบางประเทศอย่างยุโรป
อ่า
อ่ายุโรปเห็นไหมว่าเงินเฟ้อมันติดลบ
อ่า
ก็เลยแข่งกันลบอ๋อนี่คือเหตุผลนะเพราะยุโรปเงินดอกเบี้ยเงินฝากเขาติดลบไง
อ่า อ่าใช่เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้ก็ต้องต้องให้ติดติดลบเลยเพื่อให้สุดท้ายแล้ว
เออใช่ไหมอ๋อ เออ อะฮะ
real rate มันลดลง
อ๋ออา
ไม่งั้น real rate มันไม่ลงไงคุณต้น
อาๆเพราะมันอืม
มัน real rate ไม่ลงมันก็ไม่มีประโยชน์กับประเทศถูกป่ะ
อืมอือฮึๆ
อันนี้ก็เหมือนกันประเทศไทยก็เหมือนกัน
อืม
อ่าแต่ถามว่า real rate จะให้ควรจะติดลบไหมแต่จริงๆแล้วประเทศที่ดีก็ไม่ควรให้มี
ครับ
real rate ติดลบอ่านี่ต้องบอกนิดนึงนะครับเพราะว่า real rate ติดลบนั่นหมายถึงว่าคนในประเทศขาดทุน
อ๋อ ก็ เงิน อ๋อ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
อะฮะ
real rate มันก็ควรจะบวกแต่ปัญหาคือจะบวกมากน้อยแค่ไหน
ขาดขาดทุนหมายความว่าถ้ามีเงินอยู่มันจะขาดทุนอะฮะ
อ่า มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเงินที่เราคุยกันไปไงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไหลเข้าไหลออกมันก็มีผลกับค่าเงิน
อืม อืมอือฮึ อา
แล้วก็มีผลต่อเรื่องการลดทิศทางอัตราดอกเบี้ยด้วยนะจะลดหรือว่าจะเพิ่ม
อ๋อ ครับผมคือถ้าตัวนี้มันเป็นบวกเยอะๆเงินบาทเงินนั้นก็จะแข็งค่าขึ้น
ก็ดูในที่ตรงนี้ อ่า อ่าเราก็ต้องลดดอกเบี้ยลงเพื่อให้เงินบาทมันลดลงแล้วไม่เงินบาทจะได้ไม่แข็ง
อา อะฮะ อ๋อ
อ่ะคุณต้นผมถามนิดนึงจี
ครับ
ดี พี growth ที่เขาประกาศเนี่ย
อะฮะ
จี ดี พี growth เนี่ย
อาเขาประกาศ
เป็น
สี่เปอร์เซ็นต์ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อ่าที่บอกว่าสามจุดห้า สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์
อา
อะไรเงี้ย
ครับผม
อันเนี้ยเป็น nominal หรือเป็น real
เป็น nominal ดิ ผม
real ครับ
real เหรอ
real
อ๋ออ้าวไม่ลบเงินเฟ้อเหรอ
ไม่ลบเงินเฟ้อ
อ๋อไม่ลบเงินเฟ้อลบไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็น จริงๆถ้าคุณจะหา nominal ต้องเอาเงินเฟ้อไปบวก
อา
เช่นตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ย
อ๋อ
สองเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
เงินเฟ้อติดลบมัน nominal จะติดลบนะ
สมมุตินะสมมุติอา
อ่าสมมติเงินเฟ้ออันนี้คืออันนี้คือ real เพราะฉะนั้นต้องไปบวกด้วยเงินเฟ้อนะ
อะฮะ เงินเฟ้อ ศูนย์จุดห้า สมมุตินะอา
อ่าถ้าเงินเฟ้อบวก ศูนย์จุดห้าคุณก็ได้คุณก็ได้เป็น
สมมุตินะสมมุตินะครับ
nominal จี ดี พี growth ที่สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ normal อะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เรา forecast
อืม
เศรษฐกิจไทยสองจุดแปด
สองจุดแปด อะฮะ
อ่าถ้าเรา forecast สองจุดแปด
เงินเฟ้อ ศูนย์จุดห้า
แล้วเงินเฟ้อบวก ศูนย์จุดห้า
อะฮะ
มันก็จะได้เป็น
จี ดี พี จริงๆ
จี ดี พี จริงๆก็คือ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
อ๋อ Real จี ดีพี
ที่
เอ๊ยนี่คือ Real จี ดีพี
ไม่ใช่ real จี ดี พี อันนี้คือ nominal จี
Normal จีดี
ดีพีอันนี้คือที่เขาประกาศเนี่ย
พีอะฮะ อะฮะ
คือ real จี ดี พี
อ๋อนั่นก็กลับด้านนิดหนึ่ง
อ่า
อ่ามาดูนี่คือภาพของการประมาณการในอนาคต
จ้ะ อ่าฮะ
ว่าถ้าเกิดดอกอ่าดอกเบี้ยเป็นแบบนี้เงินบาทควรเป็นอย่างไรไปดูของจริงดีกว่าอ่าของจริง่
ครับ อ่าคราวนี้มาดูของจริงอามาดูของจริงคุณต้น
อ่ามาดูอีกมุมหนึ่ง
วันนี้เราเอาของจริงมาให้ดู
อาอันนี้คือ
เมื่อกี้เรา real rate
อ่า
ของประเทศไทย
ครับผม
real rate ก็คือเอาดอกเบี้ยนโยบายก็คือ
nominal rate อะฮะ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า
ครับ
ลบด้วยเงินเฟ้อ
อัตราเงินเฟ้อ
อ่าปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เนี่ยสังเกตที่คนไทยเราติดลบเยอะนะ
อ่า ต่ำกว่า
real rate เออ
เงินบาทเลยอ่อนค่าไงเงินบาทเลยอ่อนค่า
ติดลบเยอะนะมีบวกบ้างก็บวกนิดนึงไม่แน่ใช้บวกมานิดนึงก็นี่ก็บวกขึ้นมาประมาณก็ไม่เกิน
อาอะฮะ อะฮะอา อา ครับนี่ส่งออกเราก็เลยดีไงช่วงนี้ส่งออกเราก็เลยดีใช่ไหมอา
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ใช่คือที่เราให้ติดลบเนี่ยเพราะเพราะประเทศอื่นบางทีเขาแบบเขาลบเขาลบเขาลบเราก็ต้องลบเยอะกว่า
อา
<laughs> เพื่อให้ค่าเงินเราออกเพื่อให้แข่งขันได้
อา อาๆ
แต่วันนี้พอ real rate ขึ้นมาเป็นบวกวันนี้ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคุณต้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ครับอืม ครับเกือบสามเปอร์เซ็นต์นะ
September ปีหนึ่งสี่
อะฮะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วประมาณกลางปีที่แล้วแล้ว
อืม
real rate เราเป็นบวกขึ้นบวกขึ้นบวกขึ้นแล้วบวกขึ้นตรงนี้ช่วงนี้เงินเฟ้อติดลบอีก
อืม ครับผม อ๋อ
มันก็บวกขึ้นไปอีก
อะฮะ
อ่ะ เพราะ real นี่คือ real rate ที่สูงที่สุดในรอบห้าปีแล้วนะคุณต้น
อืม อืม
ของประเทศไทย
ดูดิทำ new high ที่แบบกลับด้านนี่คือพอๆกันเลยนะ
เออ ใช่
คือไปกลับนี่หกเปอร์เซ็นต์เลยห้าหกเปอร์เซ็นต์เลย
เนี่ยคือเราสูงมากนั่นหมายถึงว่าโอกาสหนึ่งก็คือทำไมค่าเงินบาทแข็งไง
อืม ครับผม
ที่เราบอกที่คุณต้นถามว่าทำไมค่าเงินบาทแข็งก็นี่ไง
เออ คือเขาก็บอกว่าดอกเบี้ยมันลงเงินบาทควรจะ
ก็ real rate มันขึ้นอ่ะ
อ่อนค่า อ่าฮะ
real rate มันขึ้นอ่ะดอกเบี้ยลงแต่
ครับ
real rate ขึ้นนะท่านผู้ชม
อืมฮึ
เราเล่นไปที่ดอกเบี้ยนโยบายลงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของธนาคารประเทศไทย
อ่า
จะทำยังไงให้ค่าเงินบาทอ่อน
ฮะ
ก็ต้องให้ real rate ลงให้ได้นั่นก็คือโอกาสที่จะมีการลดดอกเบี้ยในอนาคต
อ๋อ อ๋อ
ก็มีความเป็นไปได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์มุมเดียวก็บอกว่าดอกเบี้ยไม่ลงหรอก
อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าวิเคราะห์สองมุมคือ real rate เนี่ยแสดงว่าอัตราแลกเปลี่ยนเราได้อ่อนค่าต้องลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ อ่าซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เงินมันไหลออก
ฮะ
ไม่งั้นเงินก็ไหลเข้า
อ๋อ
อ่าลงตราสารหนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่ลงหุ้นนะเขาก็ไปลงตราสารหนี้อะไรว่ากันไปนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมค่าเงินบาทถึงได้แข็งในช่วงนี้เพราะ
อ่า ครับผม ฮะ อืม
real rate สูงนะครับ
ครับผมอ่าอ่าอันนี้คือทั้งหมด
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ค่าเงินบาทอ่อนก็ต้องลดตรงนี้
ทั้งหมดของช่วงกระดานดำนะครับเราได้ไขไขข้อข้องใจแล้ว
ครับผม อ่าฮะ
ว่าทำไมทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเรา
real rate nominal rate ครับ
ถึงมีมุมมองที่ไม่ค่อยเหมือนกับที่เราคิดไว้
ใช่ครับ
นะครับแต่ช่วงหน้านะครับมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นไทยจะมีประเด็นอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วหุ้นแนะนำจะมีหรือเปล่าไปพบกันช่วงหน้าครับ
ครับผม